สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับนัดที่ ยี่สิบสี่ นะครับวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทีมระยอง เอฟซี นะครับพบกับราชบุรีมิตรผล เอฟซี นะครับทีมเจ้าถิ่นอย่างระยอง เอฟซี ครับมีอยู่ สิบ แต้มจาก ยี่สิบสาม นัดนะครับอยู่ในอันดับสุดท้ายของตารางส่วนราชบุรีมิตรผล เอฟซี มีอยู่ สามสิบสี่ แต้มจาก ยี่สิบสาม นัดครับอยู่ที่อันดับที่ แปด นะครับ เอาละครับเกมที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองครับเริ่มเกมขึ้นมาแล้วนะครับเป็นทีมเยือนที่ได้บุกก่อนนะครับได้เขี่ยบอลก่อน วันนี้ก็มาในชุดเก่งของพวกเขานะครับเสื้อส้มกางเกงขาวนะครับ คาราบูเอคาราบูเอยังยึกยักครับแล้วก็เปิดเข้าไปจังหวะนี้แปะโล่งๆโอ้โห
โอ้โห เหลือเชื่อครับ เป็นอีแจซุงครับกองหลังเปิดลูกนี้เนี่ยเปิดสวยแล้วแล้วยิงแบบจ่อๆเลยดูอีกทีครับแต่บูมเล่นสั้นกันมา ลองจิวกับคาราบูเอนะครับเป็นคาราบูเอที่ล็อกจังหวะนี้แล้วเปิดด้วยซ้ายโอ้โหในกรอบหกหลาครับเหลือเชื่อครับยิงลูกนี้ใต้บอลข้ามคานออกไปเลย จังหวะเมื่อสักครู่พอไม่ได้ประตูเป็น จุดเปลี่ยนในเกมนี้หรือเปล่าแต่ว่าเวลาเหลืออีกเยอะนะครับลองปั่นลูกนี้โอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับลูกยิงของอนุชิตนะครับ อ่ากำพล บินปัดปลายมือออกหลังไปได้ครับ
เดี๋ยวจะสวนกลับเร็วเลยครับระยอง เอฟซี เอาเลยครับมีเพื่อนวิ่งทำช่องทำทางไปอยู่แต่จะแตะไปเองจังหวะนี้แล้วจะเอาฟาวล์ผู้ตัดสินว่ายังไงให้ด้วยครับโอ้โห
อืม โอ้สุดๆเลยครับตรงนี้ของฤทธิเดชนะครับ
เดี๋ยวมาดูลูกนี้กันก่อนนะครับ
มีกิรติอีกคนนึงนะครับเท้าซ้าย
กิรติวิ่งข้ามโอ้โหโบปั่นลูกนี้แล้วเข้ากรอบแต่ก็เข้าซองเหมือนกันครับ โอ้โหฤทธิเดชลงมาลึกเลยเอาอุ้ยอุ้ย
อืม
โอ้จะไปแถมเขาครับดีผู้ตัดสินไม่เห็นครับ โอ้ยแล้วลูกนี้เสียบอีกแล้วโอ้เกมเริ่มหนักครับ
อืม โอ้โหใช่ครับ โอ้แล้วนี่เสียงดังฟังชัดดีเหลือเกินนะครับเข้าตรงนี้ของกิรตินะครับ
เอาละครับฟรีคิกของราชบุรีครับ ลองจิวหยอดเข้าไปในกรอบเขตโทษลึกเกินไปโอ้โหแต่ว่าเหมือนจะลึกแต่ว่าแม่เกี่ยวลูกนี้ครับฮาเบียเวติโย
โอ้ไปคนเดียวเลยไม่มีใครตามประกบนะครับแต่ว่ายิงตรงนี้เนี่ยเหมือนจะ ไม่โดนบอลไม่ล้ำหน้าด้วยครับโอ้กองหลังของระยอง ถือว่าพลาดแล้วนะครับ
ที่ประถมชัยอีกครั้งครับแทงทะลุช่องจังหวะนี้เอาสวยครับคาราบูเอแลบขึ้นมาแต่ว่าลองจิวเป็นคนเปิดแล้วแปรลูกนี้เรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับราชบุรีออกนำจากฮาเวียร์ปาตินโยครับเดี๋ยวดูภาพช้านะครับ
จ่ายตรงนี้เหมือนจะให้คาราเว่แต่คาราเว่สุดท้ายปล่อยให้ลองจิวครับเปิดมาโอ้โห ตัวประกบเป็นใครครับไม่มีใครตามคาเบียปาตินโยเลยครับ เนี่ย คาราบูเอก็ก็เปิดทางให้กับ ซีเฟนลองจิวได้เปิดแบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วเข้าชาร์จที่เสาแรกไม่มีตัวประกบก็ไม่เหลือนะครับแบบนี้
คือจริงๆลูกนี้ก็หาตำแหน่งได้ดีด้วยครับฮาเวียร์ปาตินโยครับแลบขึ้นมาครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าพักครึ่ง อากิจะแก้เกมยังไงครับ
อ่ะแล้วก็ไม่ให้โอกาสแล้วครับ จบ ครึ่งแรกนะครับก็เป็นทางด้านของระยอง เอฟ ซี ครับตามหลังราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี อยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ น่าจะต้องเร่งเกมมากขึ้นครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างระยอง เอฟ ซี นะครับหมานินมังกร บินวัดขึ้นสูงครับจังหวะนี้แล้วตากยาวขึ้นหน้ามาเอาละครับเดียได้บอลแล้วตอกส้นฮาเบียร์มาตินโยยิงลูกนี้เรียบร้อยสองประตูต่อศูนย์ เอาจนได้ครับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี
โอ้หนึ่งชั่วโมงพอดีครับสองต่อศูนย์ครับราชบุรีออกนำไปแล้วต้องชมเลยครับจังหวะนี้ประตูของราชบุรีมาจากการต่อบอลอีกแล้วนะครับ
แต่เดี๋ยวอาจจะต้องลุ้นจังหวะของ
ไซมอนเดียใช่ครับ
ไซมอนเดียนะครับ มันดูเหมือนเลื่อมๆนิดนึงครับต้องรอบูธผู้ตัดสินนะครับว่าเช็คไลน์ยังไงครับจังหวะนี้
คือกลับมาจากตำแหน่งล้ำหน้าหรือเปล่านะครับเหมือน
นี่ครับตีเส้นเนี่ยโอ้โห
เนี่ยนะครับใช่ครับ
ถ้าตีกรอบใหญ่นี่ชัดครับว่าล้ำ
คือดูด้วยตาเปล่านะครับก่อนหน้านี้ใช่ครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่พอสมควรเลยครับ
ไม่ได้ครับ แต่ก็เป็นการชิ่งกันที่สวยงามนะฮะจังหวะเมื่อสักครู่นะฮะ
ใช่ครับ สุดท้ายไม่ได้นะครับเอาละครับยังนำอยู่แค่ลูกเดียวครับราชบุรีถือว่ายังอยู่ในเกมนะครับตามอยู่แค่ลูกเดียว
เอาลูกนี้สกัดไม่ดีเอาละครับสิทธิโชค สิทธิโชคมาจังหวะนี้ดวลกับพงศกรแล้วล้มลงไปแล้วปั่นโค้งชนเสาลูกนี้ซ้ำอีกทีเข้าข้างครับโอ้น่าเสียดายครับปั่นสวยเลยครับจังหวะนี้
โอกาสสองครั้งติดๆของทางฝั่งราชบุรีนะครับ
เทพิทักษ์ยังไม่มีใครรองรับ กิรติไหลมาเทพิทักษ์เอาละครับมีโอกาสลูกนี้ยิงมุมแคบโอ้ยโดนบล็อกออกหลังไม่ได้ครับโอ้มงมาอีกมงไปไซมอนเดียลูกนี้กระดกมาลองจิวได้บอลเอาละครับ สามต่อสี่ สามต่อสี่ลองจิวลองจิวล้มลงไปคนหนึ่งหลอกลูกนี้โอ้แล้วจุดโทษโดยแบบที่ไม่ต้องรอ
โอ้โห
วี เอ อาร์ ครับ
โอ้ชัดเจนเลยครับต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินด้วยครับ
ลองจิววิ่งมาแปรลูกนี้ไม่เข้าแล้วซ้ำเรียบร้อยครับโอ้โหตอนแรกเราหลงดีใจนึกว่าเซฟได้ครับแต่ว่าไม่มีเพื่อนวิ่งมาเคลียร์ให้ครับ
อืม จุดโทษยิงทีแรกติดเซฟของอนุสิทธิ์เติมมีนะครับ แล้วเจ้าตัวก็ตามไปซ้ำทันไม่มีใครเข้ามาในกรอบเขตโทษก่อนแล้วอนุสิทธิ์ก็ยืนอยู่ที่เส้นพอดี
ลองจิวครับเออคาราบูเอนะครับกระชากมามีลองจิวรออยู่ด้านในแล้วย้อนกลับมายังได้ยังได้คาราบูเอช้าไปหรือเปล่าโอ้ไม่ช้าครับพอดี ไซมอนเดียสามต่อศูนย์ครับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี
โอ้เอาจนได้ครับไซมอนเดีย ขึ้นมาจ่ายทีแรกจ่ายไปติดนะครับแต่ว่ายังได้ดาบสองตรงนี้ถวายพานให้เลยครับ
แต่ก็ยังเก็บบอลได้ครับ แทงเข้ากลางพิทบูเอาละครับพิทบูจะได้สองไหมพิทบูยิงลูกนี้เรียบโอ้เฉียวเสาออกไปครับพิทบูโอกาสสับครั้งแรกครับ
โอ้บอลออกจากเท้าเขาถือว่าได้ลุ้นเลยครับลูกยิงไกลด้วยซ้ายของพิทบูนะครับ
คาราบูเอครับ คาราบูเอแทงลูกนี้ลึกออกหลังครับ น่าจะเป็น action ท้ายๆในเกมนี้แล้วนะครับ ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดยาวบทการแข่งขันจบ เก้าสิบ นาทีครับ ระยอง เอฟ ซี แพ้ให้กับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ไป ศูนย์ประตูต่อสามครับ